ช่วงที่ 2 ของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับคุณผู้ฟังก็ยังอยู่กับผมนะฮะณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะวันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับแต่เราก็เจอกันนะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับเดี๋ยวดูข่าวกันซะหน่อยนะทางธนาคารออมสินเขาออกแคมเปญเงินฝากรับซัมเมอร์ดอกเบี้ยสูงนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนและ 9 เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษประเภท 5 เดือนเนี่ยนะครับรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.4% ต่อปีนะครับหรือว่าถ้าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำก็คือ 1.64% ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนครับอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.55% ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.82% ต่อปีเพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทนะครับฝากได้ทั้งนิติบุคคลและก็บุคคลธรรมดาโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มนะไม่เสียภาษีสามารถฝากได้เลยนะครับที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2568 เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือที่ GSB Contact Center 1115 นะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะธนาคารออมสินเขาขับเคลื่อนภารกิจในการเป็นธนาคารเพื่อสังคม แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมมีการออกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสครับสำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินหรือว่าไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย2ปีนะครับโดยสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสเนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่ให้โอกาสคนที่ไม่เคยกู้เงินในระบบได้สามารถกลับเข้ามาในระบบนะครับแล้วก็สร้างเครดิตทางการเงินด้วยวงเงินอนุมัติสูงสุดที่ 20,000 บาทต่อคนนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็ถูกมากนะที่ร้อยละ 0.6 ต่อเดือนถ้ากู้ 10,000 บาทเนี่ยดอกเบี้ยเพียงแค่60 บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็ปลอดชำระเงินต้น3งวดนะครับอันนี้เขาให้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวผ่อนสบายนะยาว12เดือนนะครับ คุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะก็สามารถลงทะเบียนสมัครผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือว่าจนกว่าจะมีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th นะครับแล้วก็ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ส่วนข่าวของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นะครับอันนี้เขาได้รับรางวัล Best Blue Bond นะครับ Thailand จากเวที The Asset Triple A Award for Sustainable Finance นะครับ 2025 ซึ่งจัดโดยนิตยสาร The Asset นะครับเป็นนิตยสารการเงินชั้นนำแห่งเอเชียนะครับแล้วก็จากความสำเร็จในการเสนอขายพันธบัตรเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะอันนี้เขาเน้นเลยนะทรัพยากรทางทะเลเนี่ยบูบอนเนี่ยนะครับอายุ 3 ปีนะมูลค่า 3,000 ล้านบาทนะภายใต้กรอบการระดมทุนเพื่อความยั่งยืนนะครับเมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็นับเป็นสถาบันการเงินไทยรายแรกนะครับในการออกบูบอนสกุลเงินบาทนะครับเพื่อระดมทุนไปใช้สนับสนุนสินเชื่อให้กับธุรกิจที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะที่นำมาฝากกันนะครับ ส่วนของเรานะวันนี้ยังแจกเหมือนเช่นเคยนะครับเป็น Box Set Diary จากทางธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลคำถามก็คือธนาคารออมสินเนี่ยเขาจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมออมร้อยชิงร้อยล้านนะฮะกับสลากออมสินพิเศษ1ปีลุ้นรับรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทนะครับสำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ไปตอบคำถามกันใน Facebook Live หรือว่าผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ใน YouTube ก็ได้หรือว่าใน TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนช่วงทำมาหากินนะช่วงที่2วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องเทรนด์ของเครื่องดื่มซะหน่อยนะในปี 2568 เนี่ยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมอยู่กับทางผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์ การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้านะครับ ท่านผอ.พรพรรณนิล ศตวรรษธำรงนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับผมผอ.ผมรบกวนถามหน่อยนะว่าเห็นบอกว่า
ค่ะ
มันมีเทรนด์เรื่องของเครื่องดื่มนะ10เทรนด์เลยเหรอ2ปี 2568 เนี่ยฮะอันนี้มันเป็นยังไงฮะผอ.
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากบริษัทวิจัยการตลาดนะคะ Innova Market Insight อะค่ะ บริษัทนี้ก็จะวิจัยเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะคะ เรื่องของ personal เรื่องของบุคคล เรื่องของความงามนะคะ
อืม
ทีนี้เรื่องของเทรนด์เครื่องดื่ม 10 เทรนด์เนี่ย เอาไปทีละข้อนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ อันแรกเนี่ยคือเป็นเรื่องของ ingredients ก็คือเรื่องของส่วนผสมนะคะ
อืม
ส่วนผสมเนี่ยจะต้องมีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีซึ่งคุณภาพของ ส่วนผสมหรือวัตถุดิบเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคก็คือจะต้องมีความสดใหม่ปลอดภัยนะคะ
อืม
มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ คือผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้มองแค่เรื่องราคาแต่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการสินค้าที่มีคุณค่ามากขึ้นนะคะ
อืมอืม
ผู้ผลิตเนี่ยหรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็สามารถสร้างความแตกต่างของแบรนด์ด้วยการนำเสนอคุณภาพของส่วนผสมที่เหนือกว่านะคะ อันนี้เป็นเทรนด์แรกนะคะ
ครับ
ค่ะข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพเฉพาะบุคคลนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า personalized nutrition นะคะ ก็คือคนเนี่ยหันมา ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะมีการดูแลสุขภาพในเชิงรุกนะคะ
อืม
เขามีการวางแผนเกี่ยวกับการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมในการดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะหันมาเลือกเครื่องดื่มที่ตรงกับความต้องการของร่างกายของเขานะคะซึ่งอันนี้มันเหมือนกับเป็นการดูแลเชิงรุกอย่างแม่นยำอะค่ะก็คือต้องมีความเป๊ะอะค่ะในว่าเขาจะรับประทานอะไรนะคะ
อืมอืม ครับ
ค่ะแล้วก็ อย่างเช่นตัวอย่างสินค้าเหล่านี้อย่างเช่นเรื่องของผู้หญิงนะคะเป็นเครื่องดื่มที่แบบจะดูแลเรื่องสุขภาพของผู้หญิงเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลน้ำหนักนะคะเรื่องของ
อืม
จิตใจการนอนนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายนะคะเครื่องดื่ม อันในเทรนด์นี้นะคะเรื่องของpersonalized nutrition เนี่ยก็เติบโตถึง 10% ต่อปีนะคะ
อืมครับ
ค่ะแล้วเทรนด์ที่3ก็เป็นเรื่องของรสชาตินะคะรสชาติที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เปิดกว้างมี
เออ
นวัตกรรมนะคะมีเอกลักษณ์อย่างเช่น คือผู้บริโภคเนี่ยเขามองหารสชาติใหม่ๆเขาต้องการทดลองนะคะแล้วเขาก็มีการติดตามเทรนด์ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มที่มีการผสมผสานเหมือนกับเป็น fusion drink อะค่ะ
อืมอืม
มีการผสมผสานวัตถุดิบนะคะมีเทคนิคหรือว่ามีรสชาติจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะหรือว่าเป็นการเลือกใช้ผลไม้ตามฤดูกาลมีการผสมผสานระหว่างเครื่องดื่มกับของหวานอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสินค้าในลักษณะเรื่องของรสชาติที่แปลกใหม่เนี่ยก็เติบโตเฉลี่ยปีละ
ครับ
16% นะคะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ
เออ
ซึ่งมันจะเป็นการสร้างประสบการณ์นะคะที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความตื่นเต้นน่าจดจำนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ก็ยังมีเรื่องของการ co-branding นะคะคือแบรนด์ที่อาจจะมาทำแบรนด์ด้วยกันนะมาเสริมจุดแข็งด้วยกันนะคะเพื่อ ขยายฐานลูกค้ากลุ่มใหม่อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของการสร้างความแปลกใหม่ให้กับผู้บริโภคนะคะ
อ๋อเออเออเออจะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมฟังมาสามอันอย่างเงี้ยที่มันเป็นเทรนด์เนี่ยนะฮะมันมีคือผมถามท่านผออย่างนี้ดีกว่ามันมีทั้งส่วนที่มันเป็นแบบเอ้ยสุขภาพก็มีถูกไหมอย่างกรณีที่สามนี่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่าต้องการความแปลกใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้ที่สาม ใช่ใช่ต้องการความแปลกใหม่ในเรื่องของรสชาติแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ต้องหา
เออเออ
สรรหามาค่ะมาผสมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สินค้าเราแปลกไปค่ะ
เออ แสดงว่าเทรนด์ของเครื่องดื่มนี่มันวาไรตี้มากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันหลากหลายมากใช่ไหม
ใช่ <laughs> ค่ะอันนี้แค่
เออมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ๊ยต้อง
สาม
ฉันต้องรักสุขภาพมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อะไรล่ะกินแล้วร่างกายดีอย่างเดียวแต่ว่าความแปลกใหม่เอกลักษณ์เฉพาะตัว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
ได้ทดลองอะไรแปลกๆอันนี้มันก็
ใช่
เปิดประสบการณ์ได้เหมือนกันใช่ไหมโอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าบางคนก็พยายาม
้ เออเออ
เอาให้หลายๆ <laughs> ให้ครอบคลุมก็มีนะคะ แต่ว่าแบบบางคนก็อาจจะต้องเป็นเลือกบางอย่างที่เราจะมาสร้างเอกลักษณ์ให้สินค้าค่ะมันก็อาจจะไม่ได้ทุกอย่างแต่ว่าเราก็ดูว่าผู้บริโภคของเราคือกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ ครับใช่เพราะว่าเดี๋ยวบางทีคุณผู้ฟังฟังแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหเห็นเทรนด์อย่างนี้แล้วโอ้โหจะต้องรักสุขภาพอย่างเดียวเลยเหรอเอ้ยมันก็ไม่จำเป็นนะมันมีอย่างอื่นที่เขา
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่จำเป็นคือใช่สมมุติว่าเด็กๆเนี้ยค่ะ เด็กๆเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของสุขภาพมากนักใช่ไหมคะเขาอาจจะต้องการอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เออเออเอออ่ะเชิญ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 ท่านผอต่อฮะ
ค่ะ ใช่ไหมคะค่ะค่ะ เทรนด์ต่อไปก็เป็นเรื่องของเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมในการช่วยฟื้นฟูลำไส้นะคะเป็น
อืม
เครื่องดื่มที่ช่วยดูแลระบบย่อยอาหารเนี่ยก็กำลังมาแรงนะคะ
อัน นี้มาแรงมากผมว่าในประเทศไทยเนี่ย
ใช่ก็เป็นเรื่องของส่วนผสมที่มีไฟเบอร์โปรไบโอติกหรือว่า
เออ
มีวิตามินที่ช่วย balance จุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็มาแรงนะคะ
เออ
อันที่ 5 ก็เรื่องของ plant based นะคะ เป็นเครื่องดื่มจากพืชก็มีการขยายตัวเติบโตนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งผู้ผลิตก็ต้องพยายามปรับปรุงรสชาติรสสัมผัสให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคค่ะ คือถ้าไม่อร่อยก็ต้องหาวิธีปรุงให้อร่อยอะค่ะ
ให้มันอร่อย อืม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 
ใช่ใช่ แล้วก็ในส่วนของ plant based เนี่ยผู้บริโภคเขาต้องการของความเป็นธรรมชาตินะคะต้องดีกับสุขภาพนะคะก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการปรุงแต่งหรือการแปรรูปมากเกินไปอะค่ะ
ครับ เอ
ค่ะ
อจะกินน้ำใบบัวบกก็ลองเอาใบบัวบกไปผสมอย่างอื่นแทน
ซึ่ง ค่ะ ใช่ก็ได้นะคะ ก็ได้นะคะ <laughs> ก็ได้ไม่เนาะเอาอยากจะส่งเสริมพืชที่เรามีอยู่ในประเทศด้วยอะค่ะ
เออเออ
เราจะได้ใช้วัตถุดิบในประเทศของเราค่ะ
ครับอ่า
ค่ะค่ะ แล้วก็เทรนด์ที่ 6 นะคะ เรื่องของ sustainability นะคะ ก็คือเรื่องของรักโลกนะคะ เรื่องของปัจจัยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยทำให้ต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มขึ้นนะคะ คือพืชบางอย่าง อย่างเช่นโกโก้กาแฟเนี้ยราคาสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันปัญหาเนี่ยผู้บริโภคเขาก็เริ่มตระหนักแล้วว่าปัญหาเนี่ยมันมีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีสินค้าใหม่ๆ มีพืชอย่างอื่นที่มันทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวนที่
อืม
เพราะว่าต้นทุนมันก็จะไม่ต้องปรับสูงขึ้นมากนะถ้าพืชเขาปลูกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
นะคะแต่ถ้ายกตัวอย่างพืชไทยๆอย่างเช่นก็พวกมะพร้าวอินทผลัมงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นพืชทนแล้งนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วก็เทรนด์ที่ 7 ก็คือดื่มแล้วสวย <laughs> ดื่มแล้วสวยนะคะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ประมาณ1 ใน 5ของผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยเลือกเครื่องดื่มที่ช่วยเรื่องความงาม โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็ต้องการพวกคอลลาเจน มีวิตามินเสริมผิวพรรณนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ผู้หญิงอย่างวัยกลางนี้ก็ต้องการฟื้นฟูผิวชะลอวัยนะคะ
ครับ
ดูแลผิวหน้าผมผิวกายนะคะ ค่ะสินค้ากลุ่มนี้ก็เติบโตประมาณ 11% ต่อปีนะคะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืมอืมอืมอันนี้ก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกน้ำที่มันผสมคอลลาเจนใช่ไหมฮะแล้วอาจจะเพิ่มรสหวานหน่อยหรือว่าเป็นน้ำที่มันมีวิตามิน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
B ฟื้นฟูหรือวิตามินซีฟื้นฟูเรื่องของผิวพรรณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่เลยค่ะค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็เทรนด์ถัดไปก็คือข้อ8นะคะก็เป็นเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มที่มีสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของเป็นเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอะค่ะก็อาจจะเป็นเครื่องดื่มแบบเดิมๆแต่ว่าเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดความแปลกใหม่อะค่ะซึ่งคนรุ่นใหม่กับนักท่องเที่ยวเนี่ยพอเขาเห็นอย่างนี้เขาก็อาจจะอยากลองนะคะแล้วก็ออกแบบแพคเกจจิ้งให้สะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศอย่างเงี้ยก็จะเป็นการช่วยดึงดูดความสนใจอะค่ะค่ะ
ครับ อืม อืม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 
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วสำหรับเทรนด์ต่อไปนะคะก็เป็นเครื่องดื่มที่ช่วยด้านสุขภาพจิตใจนะคะเรื่องของอารมณ์นะคะก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็วก็คือเครื่องดื่มที่ มีวิตามินในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการคลายความเครียดนะคะอย่าง
ครับ
B6 B9 B12 อย่างเงี้ยค่ะอย่าง B6 ก็ช่วยมีสารต้านซึมเศร้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ วิตามินเหล่านี้ก็ช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองและระบบประสาทด้วยอะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ ค่ะแล้วก็เทรนด์ต่อไปสุดท้ายนะคะก็เรื่องของการเข้ามาของเทคโนโลยี AI ที่มีบทบาทในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีบทบาทในหลายมิตินะคะตั้งแต่การคิดค้นสูตรเครื่องดื่มการเลือกวัตถุดิบการออกแบบแพ็กเกจที่ วิเคราะห์จากข้อมูลของผู้บริโภคนะคะไปจนถึงการควบคุมคุณภาพสินค้าอย่างเช่นตรวจสอบปริมาณผลไม้ตรวจสอบความใสนะคะแล้วก็ทำให้ เทคโนโลยี AI เนี่ยทำให้ธุรกิจเนี่ยตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เร็วขึ้นแม่นยำมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยแข่งขันได้ในยุคดิจิทัลค่ะค่ะอันนี้คือ10เทรนด์ค่ะค่ะ
เออ อ๋ออันนี้เป็น10เทรนด์คือถ้าฟังแบบนี้เนี่ยมัน
ใช่ ค่ะ
เป็นหลายองค์ประกอบใช่ไหมท่านผอ
อ่ะ ใช่
คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเครื่องดื่มไม่ใช่แค่เฉพาะน้ำดื่มอย่างเดียวผลิตภัณฑ์อย่างเดียวมันอาจจะดูเรื่องแพคเกจจิ้งที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันช่วยสอดประสานหรือว่าส่งเรื่องของความเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นออกมาหรือว่าบางอย่างมันใส่อะไรเข้าไปที่มันมีความต้องการเนี่ยใน10เทรนด์อันนี้
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะหรือว่าแพ็กเกจที่เรื่องของโลกก็ได้นะคะ วัสดุไอ้บรรจุภัณฑ์อะไรรักโลกเนี่ยก็จะช่วยได้แต่ว่าอันนี้มันก็จะเพิ่มต้นทุนอันนี้ผู้ประกอบการก็ต้องพิจารณาว่า อะไรลำดับความสำคัญนะคะ
ครับเออเออมันต้องมี storytelling ไหมมันจะต้องแบบมีเรื่องเล่าอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็มีเรื่องเล่าของแบรนด์เนี่ยก็จะน่าสนใจค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะก็อันนี้ก็ต้อง <laughs> แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละแบรนด์นะคะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
มันทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์ไหมอันนี้ผมถามแบบตรงๆนะ
อันนี้เราพูดถึงเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ในกลุ่มเนี้ยมันจะรวมทั้งพวกนมถั่วเหลืองน้ำผลนมถั่วเหลืองแล้วก็พวกน้ำหวานน้ำอัดลม
อ่า ครับ
นะคะค่ะอันนี้คือเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็รวมถึงน้ำผลไม้ด้วยค่ะ10เทรนด์เนี้ยแต่ไม่รวมแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ว่าที่ผมถามอย่างเงี้ยบางทีเราจะเห็นช่วงหลังเนี่ยนะที่
ค่ะ
พอมีการผ่านเรื่องของการทำแอลกอฮอล์เนี่ยพื้นบ้านได้เนี่ยเยอะๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เรื่องภาษีสรรพสามิตถูกไหมอันเนี้ยเราจะเห็นไอ้ความเป็นตัวตนวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็
ที่มาอยู่ในเทรนด์นี้พอดีผมก็เลยถามเพิ่มฮะว่าอ่ะอย่างบางที่เขาปลูกสับปะรดเยอะเขาก็เอาสับปะรดไปหมัก
ค่ะจริงจริงจริงค่ะ ค่ะ
บางที่เขาแบบโอ๊ยปลูกข้าวหอมมะลิก็เอาข้าวหอมมะลิไปหมักบางที่เขาใช้แบบอะไรล่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวหรือไอ้อ้อยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นท้องถิ่นอะไรของเขาอ่ะเออ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะจริงๆเทรนด์มันก็ไปในเชิงเดียวกันแต่พอดีอันนี้เขาเป็นการสำรวจของเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่จริงๆที่พูดก็ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันก็จะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะทำให้ น่าสนใจสาโทหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะที่เอามาทำ
อืมอืม ครับ
ค่ะใช่ค่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตัวเลข
เออ
ดีไหมคะเรื่องของการค้าของเรา
ได้ครับได้ครับ ได้ครับผอผมเหลือประมาณ2 นาทีนะผอเชิญครับ
ค่ะ ก็จะบอกว่า อ๋อจะบอกว่าแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเราส่งออกเป็นอันดับ5ของโลกนะคะ
ครับ
ก็คือประเทศส่งออก4อันดับแรกก็คือออสเตรียเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไทยเป็นอันดับ5นะคะก็คือเราก็มีความเข้มแข็งนะคะแต่ตลาดส่งออกของเราเนี่ยยังอยู่ในภูมิภาคเอเชียเป็นหลักนะคะ
อืม
CLMV เยอะเลยก็จะบอกว่าเรายังขยายตลาดไปได้อีกเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวที่2นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำผลไม้ที่แยกไปเพราะว่ามันคนละพิกัดกันนะคะน้ำผลไม้เนี่ยเราเป็นอันดับ9ของโลกนะคะปัจจุบัน
อืม
แต่จริงๆเนี่ยเราเคยอยู่ในอันดับ6นะคะ ถ้าเรา แข่งขันพัฒนามากขึ้นเนี่ยเราสามารถ ขึ้นอันดับได้อีกนะคะก็คืออยากจะสรุปว่า2พิกัดเนี่ย2สินค้ารวมกันเนี่ยในปี67เนี่ยเราส่งออกประมาณ 92,000 มากกว่า 92,000 ล้านบาทค่ะก็เป็นสินค้าที่ศักยภาพรายได้เข้าประเทศค่ะแล้วก็ยังมีผู้ประกอบการไทยจำนวนมากนะคะที่SME
ครับ ครับ
ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยค่ะค่ะ
ครับผมปีนี้เราคาดหวังว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ ปีนี้เหรอคะก็ปีนี้ก็เศรษฐกิจก็ผันผวนนะคะก็ต้องติดตามแล้วอย่างสหรัฐก็เป็นคู่ค้าสำคัญในอันดับหนึ่งของตลาดน้ำผลไม้อะค่ะเราก็จะต้องดูว่าเราอาจจะต้องกระจายตลาดเพื่อให้ลดความเสี่ยงนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเชื่อมั่นว่าเรามีศักยภาพค่ะแล้วก็น้ำผลไม้เนี่ยเติบโตสูงจริงๆค่ะค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกันนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าของกระทรวงพาณิชย์นะฮะทางด้านของผอ.พรพรรณนินนะครับก็ได้อธิบายถึงเทรนด์นะ สำหรับเรื่องของเครื่องดื่มนะฮะ20 เทรนด์10 เทรนด์10 เทรนด์นะแต่ว่าถ้าเราดูว่ามันสำคัญไหมต้องบอกว่าสำคัญแล้วก็ใครที่เห็นเป็นโอกาสนะอันนี้อาจจะได้ดูเทรนด์ที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วมีการพัฒนาปรับปรุงนะครับแล้วก็จะเป็นโอกาสในการส่งเสริมในการค้าขายนะแล้วก็ส่งออกต่อไปได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ